วันนี้วันแม่แห่งชาติ ผมกำลังเดินทางไปหาแม่ ท่านผู้ชมเดินทางไปหาแม่กันหรือยัง โทรหาแม่กันหรือยัง คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ
สิ
เรียนนั้นค่ะ
เอาไม่แม่เอาโกโก้กี่ตอนนะ
โกโก้อย่างเรือประมาณร้อยห้าสิบตนซึ่งก็ เรียนสามสิบสามตน ซึ่ง สตอสี่สิบสี่ตนที่ที่ยังหน้ามังคุดยังอยู่เจ็ดตน ซึ่ง มีงออยู่สี่ตน
อืม
อ่าหลงกองสามตน
นี่เจ้าของสวน
นอกนั้นก็ มีมังคุดบอกแล้วยังไงแล้วมังคุด เออ มังคุดเมื่อกี้ตอนแล้วแม่ลืมแล้ว
ซึ่งอะไรนะ
ซึ่งอ่ามีเนียงมันลูกเนียง
อ่า ลูกเนียง
เนียงก็เป็นสิบตนอ่าเนียง
อืม
อืมมีหลายหลายอย่างนะ
เนียงถึงเอ๊ะเรา
อืม
แซม แม่มีพึ่งกัน แม่เลี้ยงพึ่ง
พึ่งแม่เลี้ยงพึ่งเอาไว้
เกียนกี่สุ่ม
กินดอกพลาวและสามต่อสามรัง
อืม
ไอ้แรกก็เรียก พึ่ง
สามรังนั่นแหละ
อ่า ไปกินไว้นั่นดอกพลาวเลย
ให้สังเกตคุณย่าจอมขยัน ขนาด
ปาล์มฝั่งนู้นกี่รายนะแม่
พูดไป ยังทำงานไปด้วย
ยี่สิบไร่ปาล์ม
ยี่สิบราย
ปาล์มมียี่สิบไร่ปลาพลาวก็ตั้ง
ที่ ที่ลึ
พลาวอันส่วนผสมนะ มันเป็นสิบไร่อันส่วนผสม อันเลยพลาวมันมีไร่เหลืองไง ปลูกเรียนแซมปลูก ไอ้หมาละมังคุดมังปลูกไอ้ เนี่ยโกโก้ ก็เอา ส้มโอส้มโอ พันธุ์ไหนได้สับถิ่นสยามันเอามาแต่ปากนัง
มีส้มโอด้วยเหรอ
อ่าส้มโอต้องสามสามต้นนะส้มโอ
อืม
ซึ่งก็ มีไอ้ส้มฉูกุน ส้มฉูกุนกับแม่ปลูกไว้ห้าต้น
อยู่ตรงหน้าแม่
อยู่ข้างไหนนู่นนี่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 ตรงนี้สามต้น
หมา
ซึ่งข้างไหนนู่น
มาอีกแล้วหมาไอหมา มาอีกแล้วหมา
เออส้มฉูกุนอยู่
ไม่แล้ว
ต้นห้าหกต้น หกต้น
อยู่ตรงไหนนะตรงนี้เหรอ
เนี่ยนี่ต้นนึงไปแล้วลูกแดก
ได้ไปท่ายไง
แล้วดำมืออยู่ที่ไม้ฮะนะที่ไม้คำอยู่
เนี่ยแหละมันมันมัน มันไปละมันไปละ
อันอย่าให้มัน เอาเปิดตัวในคอฮะ
โอ้หมา
อ่ายังไม่รู้เรื่องจริงมานี่
หน้าแม่ซ้อมโจกุนอยู่ไหนนะ
อะไรรู้กันอยู่ นี่เสีย
อ๋อนี่มือเป็นแล้วนี่
กันนะ อะไรแมวไม้คำแบบมันนี่นะ
สวนคุณแม่สวนคุณย่าเป็นสวนกึ่งโบราณ มีวัดวิวัฒนาการใหม่ๆเข้ามาบ้าง
แต่เป็นลูก นี่เหมือนตายายไปแน่เม็ดแล้วอ่ะ ฮะ
เขาไม่เอา
เหรอ แม่รู้ปื้อ
ไปเอาไปตั้งไม่รวมเดียวแล้วหลัก
<laughs> เอา
ไม่เอาไปวาง
นี่ส้มโชกุน
ไปหาแม่ตัวเองแล้วอย่าลืมแม่ผัวแม่ยายด้วยนะครับไม่งั้นปัญหาครอบครัวจะเกิด ฮ่าฮ่าฮ่า คุณแม่ทางภาคใต้ ส่วนมากแล้วจะส่งลูกเข้าเรียน จบการศึกษาแล้วก็ จะทำงานอยู่แถวกรุงเทพซะส่วนมาก จะมีหลุดมาทางภาคอื่นบ้าง พอถึงวันสำคัญวันแม่หรือวันสงกรานต์วันปีใหม่ พวกเราก็จะเดินทางกลับบ้านไปเยี่ยมแม่กันนะครับเนี่ยจากคำบอกเล่าของคุณแม่เมื่อกี้นะครับ ในสวนมะพร้าว ก็จะผสมผสาน แกนหลักคือเราจะปลูกมะพร้าวนะครับ คุณย่าจะปลูกต้นมะพร้าวลงไปก่อน หลังจากนั้นก็แซมไปด้วยมีอินทผลัมต้นหนึ่งที่มองเห็นนะครับ มีสตอมีทุเรียนมีลองกอง มีโกโก้ จะว่าไร่นาสวนผสมก็ไม่ใช่นะครับเป็นเกษตรผสมผสาน คล้ายๆปฐมพรชาแนล <laughs> นะครับ คุณย่า คุณแม่ หรือคุณย่านะครับ ที่ที่ดินแปลงนี้สามสิบกว่าไร่นะครับ คุณย่าทำอยู่คนเดียวนะครับ จะจ้าง คนอื่นมาทำบ้างถ้าเป็นส่วนน้อยนะครับ เมื่อก่อนนี้ที่แปลงนี้จะปลูกยางพาราไว้ หลังจากปลูกยางพารา ไป ก็โค่นยางพาราออกไปก็เปลี่ยนมาเป็นสวนปาล์มซะยี่สิบไร่ และเป็นมะพร้าวซะ สิบไร่ ประมาณนั้นครับ แล้วก็มีผสมผสานเห็นไหมครับ หมากก็ขายได้ โกโก้ก็ขายได้สตอก็ขายได้ รายได้ต่อปีต่อเดือนไม่ต้องพูดถึง แต่กว่าจะมามีรายได้ที่มั่นคงนะครับ ไม่ใช่ง่ายๆต้องผ่าฟันอะไรมามากมาย แต่เราอย่าไปคิดถึงรายได้กันนะครับ ใครที่ไม่มีที่ไม่มีทางแล้วคิดจะมาทำเกษตร มันยาก มันยากตรงไหนครับ ยากแต่เรายังไม่มีที่ดินที่จะทำการเกษตรเราต้องไปซื้อที่มาแปลงหนึ่ง และเราต้องมาศึกษาอีกว่าเราจะลงปลูกอะไรดีนะครับ ที่เหมาะสมกับเรา การจะทำการเกษตรนะครับ ต้องมีที่ และต้องศึกษาพืชที่เราจะปลูก แต่ถ้าเราไม่มีทุนมาเลยก็จบเฮ เป็นไงครับ สวนคุณแม่ สวยงาม อันนั้นคือถนนคอนกรีตนะครับ ที่ผ่านในหมู่บ้าน มะพร้าวก็ สองสามปี น่าจะประมาณนั้น ทางใต้มันทางภาคใต้นี่มัน มันปลูกอะไรก็ได้นะครับ อย่างทุเรียนเนี่ยฝังไว้ และไม่ต้องดูแลมันก็ยังเจริญเติบโตได้นะครับ อันนี้ลูกชาย
สวัสดีครับ
คนโตนะครับ
พี่น้องชาว YouTube ที่น่ารักทุกๆท่านนะครับ วันนี้จะพามาชมบรรยากาศดีๆ ที่สวนสวนหนึ่งนะครับ แต่อยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี สิบห้า ไร่ อยากจะพาท่านผู้ชมมาดูนะครับว่าบนเนื้อที่ สามสิบห้า ไร่นี้ ปลูกอะไรบ้างนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมดูนะครับ เชิญครับ
ทำนาทำไรเหนื่อยใจเหลือทน ไม่ว่าหน้าแล้งหน้าฝน มองมนหมดกำลังใจ ทำนาขาดน้ำ ทำสวนก็ขาดกำไร ซ้ำยังคนรักเน่งนาย หนีไกลสู่เมืองแดนฟ้า เป็นไงครับท่านผู้ชม สวนปาล์มยี่สิบไร่รอบหนึ่งก็สิบ สิบตันขึ้นนะครับ เดือนหนึ่งก็สองรอบ ว้าว รวย ไม่ใช่รวยนะครับ แต่พออยู่พอกินนะครับ เขาเรียกคงที่อยู่สะดวกสบาย พร้อม พร้อมจริงๆ สำหรับคุณย่า ว้าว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  นะครับ เห็นไหมครับ ก็มันมีรกบ้างนะครับ จังหวะที่มาเนี่ย จังหวะที่มาถ่ายทำเนี่ย ก็มีตัดหญ้าไปบ้างแล้วนะครับ พูดถึงหญ้าวัชพืชนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ตัดหญ้าเสร็จวางเครื่องหันกลับไปมองอีกทีขึ้นมาแล้วครับ เซนครึ่ง <laughs> สวนปาล์ม สวนปาล์ม ห้าปีหรือสี่ปีเนี่ย ไม่ได้ถามคุณย่านะเมื่อกี้ อันนั้นมังคลุต ภาคใต้ผมก็บอกแล้วว่าปลูกอะไรก็ได้นะครับ เกษตรกรมือใหม่ที่จะมาทำอะไรต้องศึกษาก่อนนะครับ ถ้าเป็นหนี้มาก่อนด้วยแล้วมาทำเกษตรรับรองได้ว่าไม่ทันนะครับ แต่ถ้าไม่มีหนี้สิน เชิญเลยครับเชิญทำการเกษตรได้เลย เพราะเกษตร มันจะ มีรายได้หลังจากที่เรามีผลผลิตแล้วการตลาดเราต้องศึกษาสำคัญมากการตลาด พืชก็ไม่ใช่ว่ามีแต่พืชห้าปีหกปีสิบปีนะครับ อย่างพืช อายุสั้นระยะสั้นเราก็สามารถทำรายได้ก่อนแล้วนะครับ อย่างแปลงผักอย่างมะเขืออย่างพริกอย่างผักบุ้งอันนี้เราสามารถมาลงก่อนได้นะครับ สำหรับ พืชบางตัวก็มีรายได้ ได้ทันท่วงทีได้ทันใช้กันแน่นะครับถ้าศึกษาก่อนนะครับ ไม่ใช่อยู่ๆมาถึงทำเกษตรเลย ทำไปเอาพืชที่มีอายุ ยาวอย่างปาล์มอย่างยางพาราอย่างมะพร้าว ลงไปแล้วก็นะครับหนี้สินจะต่อไปอีก สองสาม ปีนะครับแต่ถ้าเราปลูกกล้วยปลูกพริกปลูกมะเขือนะครับ เราจะได้รายได้ก่อนอันนี้อย่างแน่นอนนะครับ ผมก็พูดไปเรื่อยนั่นแหละครับ นานแล้วที่ไม่ได้กลับมาภาคใต้นะครับ อันนี้ทับทิมสยามหรือโชกุนกันแน่เนี่ย น่าจะเป็นโชกุน นี่แหละครับสวนคุณย่า สวนคุณแม่กระผมเองคุณย่าจอมขยัน ที่เห็นในคลิปนั่นแหละครับ ตื่นเช้ามาก็ ฟ้ายังไม่สางเลยแบกเครื่องบ้างอันโน่นอันนี้ทำตลอดเราเป็นลูกเรายังอายเลยครับ วันแม่อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกลับไปดูแลแม่โทรหาแม่ แล้วก็อย่าลืมพ่อด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าวันแม่นี่ รักแต่แม่อย่างเดียวไม่ได้รักพ่อนะครับ
และก็ให้รักทุกๆวันนะครับ
พอดีผมก็ยุ่งๆนะครับช่วงนี้ออกงานบ่อยนะครับ งานร้องเพลงนะครับโอ้ย มีคิวยาวเหยียดเลยครับ เดือนหนึ่งตั้งสามสิบวันนะครับสามสิบเอ็ดบ้างยี่สิบแปดบ้างนะครับ โดยเฉพาะ ที่ขอกันมามากนะครับติดต่องานเข้ามามากกับ ก็มีเพลงคนเลี้ยงวัวกับ ก็คนเลี้ยงวัวนะครับ มีเพลงหนึ่งที่กำลังดังมาก ผมก็เลยต้องออกงานบ่อยนะครับ งานแสดงนะครับ งานร้องเพลงกับพี่ขับรถไถยันมานะครับ <laughs> ดังเป็นพลุแตก อันนี้ผมพูดเล่นนะครับ เป็นไงครับ กล้วยนะครับ กล้วย กล้วย กล้วยตัวนี้ ของกล้วยกล้วยนี่แหละครับ แต่ถ้าคุณการตลาดคุณดีนะครับ คุณรู้จักมองนะครับ ทำเงินนะครับ ทำเงินนะครับ แล้วแต่เราจะถนัดแนวไหนแบบไหนนะครับ เนี่ยน้ำมะช่วงที่น้ำมะพร้าวกำลังแรงนะครับ โอ้ย ตอนนี้ตกไปแล้ว แต่จริงๆแล้วน้ำมะพร้าวผมทานมาตั้งแต่เด็กๆนะครับ ทำให้ร่างกายแข็งแรงมาก แต่ตอนนี้แย่แล้ว อันนี้หมากนะครับ หมากส่งไปออกไปพม่า แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง ที่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเปล ดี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 แม่เราเฝ้าโอละเฮ กล่อมลูกน้อยนอนเปลไม่ห่างหันเห ไปจนไกล ดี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  แต่เล็กจนโตแม่ถนอม แม่พายพร้อมย่อมเกิดจากรักลูกปากดวงใจ เติบโตเล็กจนใหญ่ นี่แหละนะ อะไรมิใช่ได้นะเพราะค่า น้ำนม ขอบพระคุณนะครับที่ติดตามรับชมกับชมบรรยากาศสวนของคุณย่าคุณย่าจอมขยันนะครับ ใครอยากมีสวนแบบนี้บ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะขายให้นะครับสิบล้านนะครับสามสิบห้าไร่นะครับอยู่อำเภอท่าชนะ อันนี้เรื่องจริงนะครับถ้ามีคนอยากได้นะครับ <laughs> ผมก็พูดไปเรื่อยนะครับคลิปนี้ไม่มีสาระนะครับ แต่ให้ชมบรรยากาศล้วนๆ ทำไมมันยาวจังไม่รู้คลิปนี้ อ่าต้นโกโก้นะครับโลละหกบาท จริงๆแล้วเราปลูกมะพร้าวห่างไว้แล้วทุเรียนสตอมังคุดละมุดน้อยนานะครับส้มโออะไรเราก็ลงไปได้หมดนะครับ ทำการเกษตรผลผลิตออกมาก็ขายนะครับ ถ้าไม่อยากให้สินค้าราคาตกต่ำนะครับ อย่างผลไม้นะครับสมมติว่าเงาะกิโลละสิบบาท สมมติว่าเงาะกิโลละสิบบาท เริ่มจากกิโลละสิบบาท ถ้าคุณไม่อยากให้ราคาตก คุณจำไว้เลยว่าคุณแก้ง่ายๆโดยการคุณต้องขายสิบบาทหรือสิบเอ็ดบาท หรือสิบสองบาทให้ขึ้นไปเรื่อยๆแต่ถ้ามันไม่มีใครซื้อคุณก็แถมนะครับแต่อย่ากดราคาลงมาอย่าตกราคาลงมาอย่า อย่าลดราคาลงมาเป็นอันขาดแค่นี้สินค้าเกษตรก็ ราคาไม่ตกเลยครับคุณยันเอาไว้สิบบาทขึ้นไปสิบเอ็ด สิบสองยันขึ้นไว้นะครับสวัสดีครับ